แน่น้องไอซ์รออยู่เฉยเลย เดี๋ยวลากันหนึ่งหนึ่งละเกมหนึ่ง แบงค์ไปก่อนเลียดว่ามาดิ ไฮเตะตะกี้นี่ว่าเอาอะไรไฮเตะปะล่ะไฮเตะมาไฮเตะมา ไฮเตะมา อยู่กินกันมาไฮเตะชนไฮเตะมาแบงค์ ไม่เมนไฮเตะนี่ว่ามาชนหน่อยดิ ช่วยบอกกันมาเออไฮเตะรู้แล้วนายนักเลือกไฮเตะมามาเชิงหน่อยเลยไฮเตะ ตัวเมนตัวเมนจริงหรือเปล่า ที่ฉันคิดคิดมันผิดไหม ลองของหน่อยดิไหนลองของหน่อยสิครับ จะเฟี้ยวตรงหรือเปล่ามาดูกัน เฮ้ยออกออกนี่ออกของเซียนด้วยแต่หารู้ไหมว่า ไฮเตะนี่ อ่า เพื่อนลำคนละรุ่นเพื่อน เพื่อนไอ้น้องนี่เขาเรียกว่า skill shot ไอ้น้องนี่หนาวรองเท้าเนี่ย แบบหวานหวาน ค่าเมนทยาหน่อยละกัน
Will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the war has took its part,
เอาของซับซะ ด้วย
when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun shines, we shine together.
ชอบเผลอว่ะคุณ
Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm sticking out till the end. Now that it's raining more than ever,
เม็ดหนึ่งเอาไปเม็ด หนึ่ง
know that we still have each other.
เอาไปเม็ดหนึ่งแบบ เบาๆ
You can stand under my umbrella.
เอาไปเม็ดหนึ่งแบบเบาๆครับ เอาไปเม็ดหนึ่งเบาๆครับวัยรุ่นสวัยรุ่นสไตล์แบบคูลเลอร์เอาไปแบบเบาๆนะน้องชาย แบบฝีมือฝีมือฝีมือน้องชาย อันนี้เอาแบบเบาๆเบาๆนี่ไม่ออกของลมด้วยเอ้ยออกของลมไร้กาดออกซะเต็มเลยนะเสียเลยนะ <laughs> แบงค์แบงค์
It's raining. Oh, baby, It's raining. You can always come into
โอ้โดนลูดโดนลูด
Come
โดนลูดโดนลูดโดนลูด
It's raining. Oh, baby, it's raining.
เฮ้ยเชียร์ลำก่อนได้เปรียบนี่ว่าไอ้โดนคืนแล้วว่ะเสียเชิงเลยว่ะไอ้เหี้ยมันแล้ว
It's raining. Oh, baby,
เฮ้ยแบงค์ช็อตเดียวนี่เอาเยอะเลยนะเงินเท่าเลย
always come into me. Come into
ฉันสักที
me. It's raining. Oh, baby, it's raining. You can always
ผมไปประมาทแล้วนะฟิกเกอร์หลบไปละตาย
Come into me.
ในใจใจฉันเธอรอฟัง
You have my heart, we'll never be worlds apart. Maybe in my
เฮ้ยเอ้ยอย่ามา เฮ้ยเอาแล้วว่ะ <laughs> เอาไปสองเส้น
Baby, 'cause in the dark
ตายโดนไปเก็บเลือดข้างหลังพอดี
shiny
อยากให้เธอมองตา
me there. With you I'll always share.
ใช่ลำก่อนได้ เปรียบ
when the sunshine we shine together. Told you
ชอบไปเสียจังหวะลำมาผมอะ
Said I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever,
เป็นคำถาม แต่ไม่กล้า
know that we still have each other.
ถามเธอ
You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
แต่เป็นความรัก ในหัวใจ แค่อยากรู้ แต่เป็นคำถามเฮ้ยพี่ให้พี่ให้ตัวหนึ่งไปพี่ให้ตัวหนึ่ง
Never come in between.
พี่เลี้ยงไว้ก่อนให้ตัวหนึ่งน้องชาย
Here for
เดี๋ยวไว้นิดนึงเดี๋ยวไว้นิดนึงเดี๋ยวไว้นิดนึงพอ
When the war has took its part, when the
ดูเลยครับดูให้ผมกับผม
its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because 'Cause when the sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath and I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella.
อุ้ย เย้เอ้ย
You can
แต่ลมไม่ออกว่ะ
my
เออเออเออ
It's raining. Oh, baby, it's raining. You can always come into me. Come into me.
ฮ่า
It's raining. Oh, baby, it's raining. You can always come into me. Come into me. It's raining. Oh, baby, it's raining.
ปาด
You can always come into me. Come into me. It's raining.
ปับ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 
Oh, baby, it's raining.
ใจ แฟนจบไปแล้วนะน้อง
Come into
เดี๋ยวพี่ไปแบกคนดูต่อละ
come into me.
จานเปลี่ยนเป็นแนวเงเต้เหรอครับใช่ครับ